เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Last of Us ใน part ที่เจ็ดแล้วนะครับผมก็ ห่างหายกันไปนานเกือบเดือนเลยนะครับ คือไม่ได้เล่นนานมากๆนะครับผม โอเค
Gnomes.
Yeah, those were gnomes.
อะไรวะ มันไม่ เคยเห็นแบบตุ๊กตาคนแคะนะ
Man, I had an art book filled with these.
ครับในคนนี้ โอเคตัวนี้มียาให้
I always thought they were super cute.
เก็บ
<laughs>
โอเค
Not fairies, though. They creep me out.
ตอนนี้คือแบบ คนดูแต่ละคลิปนี่คือแบบเพิ่มขึ้นแบบ จากแต่ก่อนอย่างมากนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ที่คอยติดตามกันนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีของอะไรละ โอเค เดินออกมาตรงนี้เลยนะครับ เหลือก็อยู่สองคนแล้วตอนนี้ นะครับ ผู้หญิงกับมาผู้หญิงที่มากับเราตอนแรกนี่คือแบบตายแล้วนะครับ โดนกัดนะครับผม แต่แบบสละชีวิตแบบ เพื่อให้เราแบบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย โอเคนี่มันจะมีแบบ เป็นร้านอะไรสักอย่าง วานว่าเป็นแบบร้านเหล้านะครับ เป็นคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่ง มีตู้เกมด้วยนะครับ
Oh, look at that.
ดูนั่นสิ อยากเล่นเกมเหรอวะโอเค เก็บชิ้นส่วนอะไร พวกแบบพวกเอาไว้แบบอัปเกรดของมานะครับ พวกเอาไว้คราฟของ โอเค มันยืนดูเลยวะเนี่ย ตู้เกมนะครับ
Would you play this before?
No.
ก็เล่นมันมาก่อนใช่ไหม ไม่
But I had a friend that knew everything about this game.
แต่เคยเล่นกับเพื่อน
Apparently, there's this character called Angel Knives who'd...
เรียกตัวละครว่า Angel Knight
She'd punch a hole through your stomach before kicking your head <laughs> off.
โอเค
I'm never a big fan of these things.
ฉันก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
I wish I could play it.
อยากให้คุณลองเล่นดูนะ <laughs> ถ้าเจอเล่นเกมนี้คงจะเป็นอะไรคงจะเป็นอะไรที่แปลกน่าดูนะครับ คนคึมๆอย่างนี้ <laughs> ตรงนี้เนี่ยแบบ เป็นที่ฟาร์มแบบกว้างๆเลยนะครับ เดินตามทางฟาร์มของได้เรื่อยๆเลยนะครับ
Mandatory evacuation.
โอเค
Evacuate to where?
What do you think?
มาอยู่ในเมืองแล้วนะ part นี้
Quarantine zone. See, some places got a heads up before the infection showed up.
จะเป็นยังไง เขตกักกัน โรค
Most didn't.
โอเค
Man, must be hard. Just
เหมือนกับ ว่าแบบ
leaving all your stuff behind.
มันอยู่ยากนะแถวนั้นในพวกเขตกักกันเนี่ย
That ain't the hard part.
มาในนี้ดีกว่า เหมือนจะเป็นร้านแผ่นเสียงนะครับ แผ่นซีดี
Whoa, look at this place.
ตื่นตาตื่นใจซะหมดนะครับในคนนี้ ไม่ไม่เคยแบบ ออกไปไหนเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค มีแบบ โน้ตให้เก็บนะครับ เศษกระดาษ บันทึก อ๋อประมาณแบบมีคนติดเชื้อ มีพวกผู้ติดเชื้อ แบบ โถมเข้ามานะครับ ในแบบตรงแบบแถวๆใกล้ๆ safe house เหมือนกับว่า มันแบบมันก็แบบ แบบจัดการในพวกนั้นไป อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า
Man, this is kinda sad.
What is?
โอเค มันทักอะไรอีกวะ อันนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับ รถมันบล็อกไปหมดแล้ว ตัวนี้เหมือนไม่แบบมีบันทึกให้ เก็บนะครับ
It's Bill's handiwork.
Anybody else live in this town?
As far as I know, it's just him.
อ๋อ คือมีแค่แบบ คนที่มันชื่อว่าบิลนะครับ อยู่อยู่ในเมืองนี้นะครับ คนอื่นน่าจะแบบแม่งแบบน่าจะตายกันหมดแล้วนะครับ ดูจากสภาพ เมืองร้างขนาดนี้ โอเค ได้บันทึกอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นรหัสตู้เซฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เดินหาอยู่นะครับ ไม่ได้เล่นนานละ ไอ้ตู้เซฟเนี่ย จำได้ว่ามันอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ โอเค เดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ หาไม่ยากเท่าไหร่ แถวนี้ปะวะ นี่ไง ตู้เซฟ เย็ดเคของโคตรแน่น จัดมา กระสุนสไนนะครับ คราฟยาเลยจังหวะนี้ ได้บวกหนักแน่นอนนะครับในเมืองนี้ แรกๆมันจะปล่อยให้เราฟาร์มก่อนนะครับ โอเค เอาเลยดีวะ ไม่เอา เอาเป็นอันนี้ดีกว่า weapon นี้ดีกว่า weapon sway นะครับ อาวุธจะได้ใส่น้อยลงนะครับ จะได้ยิงแบบแม่นๆ จะได้ไม่เปลืองกระสุนนะครับ โอเค เปลี่ยนมาใช้ปืนสั้น ลูกโม่กระสุนน้อยมาก ไป ลุยต่อนะครับ ไปตรงไหนวะเนี่ย ผมก็ไม่ได้เล่น ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ มันจบไปสามรอบแล้วละ แล้วก็ทิ้งช่วงยาวนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงยาวเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเลย เพิ่งกลับมาเล่นตอนแคสนี่แหละนะครับ ตรงนี้มีเชือกขึงไว้ด้วย เรียบร้อยกับดักระเบิดนี่ว่า
Whoa, Nelly! What, what the hell was that?
นี่มันอะไรกันเนี่ย
That would be one of Bill's traps.
เหมือนจะเป็น หนึ่งในกับดักของไอ้บิลเนี่ย
Your friend a bit paranoid, maybe?
Uh, that's putting it lightly.
เพื่อนคุณขี้ระแวงใช่ไหมเนี่ย ก็ทำนองนั้นน่ะ
What's the deal with this guy?
Well,
โอเค
he helped us smuggle stuff into the cities. He knows how to find things.
อ๋อเหมือนกับว่ามันแบบคอยส่งของ ให้โจเอลนะครับ
Let's hope we don't blow up trying to find him.
ไอ้บิลเนี่ยคือแบบ เป็นแบบ
Just watch your step, you'll be fine.
เป็นเพื่อนกันนะครับ มันก็เลยมาขอความช่วยเหลือนะครับ เรามาหามันเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากมัน นะครับ โอเค มีบันได สามเหลี่ยมเพื่อวางลงไป เกมนี้เข้าใจอะไรไม่ยากนะครับ ปริศนาแทบไม่มี คือมีน้อยมาก
Hey.
ๆ มีธนูอะ ได้ของเล่นใหม่นะครับ เป็นธนู
Let me use that. I'm a pretty good shot with that thing.
How about we just leave this kind of stuff to me?
ฉัน ฉันยิงแม่นนะ กับธนูน่ะ
Well, we could both be armed. Cover each other.
โอเค
I don't think so.
ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอก ก็คือไม่อยากให้ใช้นะครับ ใช้เองดีกว่า โอเค ตัวนี้มันจะเอาไปใช้ต่อได้นะครับ
Here. I gotta use this.
ใช้เป็นสะพาน ต่อได้อีก เป็นสิ่งของที่โคตรมีประโยชน์นะครับในเกมนี้ แผ่นไม้เนี่ย
It's all clear. Come on up.
ไม้กระดานนะครับ
All right.
ขึ้นมาเร็ว ทุกอย่างเคลียร์ จากนั้นก็ไปพาดข้างหน้าตรงนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้เลย ไป มันจะมี clicker อยู่หนึ่งตัวเห็นแวบๆ นี่ ไง
Let's give this baby a whirl.
ธนูนี่คือผมยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ยิงพลาดตลอด โอ เค
Holy shit.
แรกๆก็ไม่แม่นอย่างนั้นนะครับ
Now listen,
แบบถ้าใช้แบบยิงกับคนคือมันจะยิงยากนะ
Bill ain't exactly the most
ครับ ไอ้บิวมัน เป็นคนดีนะ
stable of individuals. So when we get there, you let me do the talking.
แต่ตอนเราไปที่นั่น
You understand?
ปล่อยฉันคุยกับมันเข้าใจไหม
I understand.
เข้าใจ
I gotta be clear on this. He, he don't take too kindly to strangers.
มันเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย
All right.
แบบถูกโฉลกกับแบบคนแปลกหน้าเท่าไหร่
Bill's a good guy. He just definitely needs some time warming up to you, so.
ต้องใช้เวลาคุยกับมันหน่อย คือห้ามทำอะไรระหว่างที่แบบ คุยกับเพื่อนมันนะครับ แบบให้อยู่เฉยๆไป โอเค ทางนี้ไม่มีอะไร
See that wire?
ต้องหมอบไปละ
Stay underneath it, okay? Just keep your head low and you'll be fine.
หมอบ ไปนะ
All right.
โอเค เหมือนมีเสียงแบบใครทุบอะไร โอเค ลองแกล้งมันสักหน่อยไหม โอ้โห แม่งแบบแม่ง รู้
You hear that?
Yeah.
รีบเดินออกมาเลย โอเค เสียงใครมันทุบอะไรวะ
Shit, you're gonna go in there?
น่าจะเป็นในพวกแบบ ซอมบี้นะครับ
We're gonna see what we can find.
ก็จะเข้าไปดูว่ามี
You're gonna find my body and a goddamn heart attack.
อะไร
Don't worry. I got this.
โอเค ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเคลียร์เองนะครับ เดี๋ยวปลาเคลียร์เอง <laughs> โอเค มีของอยู่ตรงเตียงว่ะ จัดไป ได้เศษผ้าอะไรมานิดหน่อยนะครับ เชี่ยว่าแล้วนี่มึงสัตว์ควยเลยล่ะ
Holy shit, jeez! That thing scared the shit out of me!
ปักเข้าไปกลางลำคอนะครับ
Well, while we're here, let's
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะไป ตรงนี้
search the place.
เพราะเสียงแม่งแบบ มาแต่ไกลเลยนะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ โอเค ขาโมโลทอฟมา นี่มีบันทึกนะครับ เหมือนกับว่าทหารมันจะแบบบุกเข้ามาทางประตูอะไรประมาณนั้นนะครับ ฉันได้ยินเสียง คนสักอย่างอยู่ในแบบ สิ่งสิ่งปลูกสร้างนะครับ เป็นเวลาที่แบบต้องหนีแล้ว ฉันพยายามที่จะเรียกให้มัน รอ
You think they ever found each other?
อ๋อคือแบบ
How the hell would I know?
ไม่มี คนรอมันนะครับ
Well, I'd like to think they did.
ไปดีกว่า ไม่มีอะไรมากเลยตรงนี้
Let's get the hell out of here.
โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร ไปนะครับ ฟาร์มมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับไอ้ตรงนี้ ไปต่อเลยดีกว่า ตรงไหนวะผมก็จำไม่ได้ละ เราจะมาตรงนี้แหละ
Look at this.
นี่สิโอ้ยเชี่ยแม่งโดนสะเก็ดระเบิด แม่งต้องแม่งต้องแบบอยู่ห่างจริงๆนะ
Those things are kind of awesome.
ไอ้ตรงนี้
That's one way to do it.
ไม่งั้นแม่งโดน โอเค ต้องระวังนะครับ ไม่งั้นนี่คือโดนได้ง่ายมาก โอเคไม่อยากใช้ปืนเลยว่ะ
See that? Get back.
มันหยิบก้อนอิฐตรงนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ถอยมาไกลๆนะครับ อย่างนี้ถึงจะไม่โดน
Come on.
ต้องถอยมาไกลมากๆ โอเค
Just stay close.
ตามมาติดๆเลย นะครับ มีกระสุนว่ะ แม่งให้กระสุนเยอะมาก แม่งต้องมีเรื่องแน่ๆ
Ellie, come on.
โอเค เป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วแหละ เรียบร้อยโดนกับดักนะครับ
I got you.
เอาแล้วไง มึง
Damn it, Bill.
What just happened?
ไอ้เวรเอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Another one of Bill's stupid traps.
คงจะเป็นกับดักโง่ของมันนั่นแหละ โดนกับดักเพื่อนตัวเองเข้าให้
There,
พลาดท่านะครับ
that bridge, it looks like that's a counterweight.
สุดๆ หัวเสียกันเลยทีเดียว ต้องรีบแบบหาอะไรไปตัด เชือก ตัดเชือกที่ขึงตรงนั้นไว้นะครับ ตัดแม่งออก
Cut that rope, and it'll bring me down.
On it!
ตัดเชือกนั่น จะได้แบบว่าล่วงลงมานะครับ เชือกตรงนั้นแม่งขึงไว้อยู่ นั่นไงแม่งมาละ
Joel!
นี่ใช่ไหมเนี่ยที่มึงให้กระสุนกูมาเยอะๆเนี่ย แม่งมาละ โคยสัตว์ไอ้หัวเชี่ยแม่งยิงไม่โดน ไม่ได้เล่นในตรงนี้นาน
Ellie, how's it looking?
ตรงนี้ไม่แบบจะเล่นยากไปหน่อยนะครับ เลือดไหลลงหัวหมดทีนี้ <laughs> แต่คนจริงหัวไม่รอดอะ ห้อยขนาดนี้นะครับ ห้อยเป็นแหนมกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่มึงเข้ากลางหัวเรียบร้อย โอเค ไม่มาก็แบบเรื่อยๆเลยนะครับไอ้ตรงนี้ ถ้ามีแต่พวกนี้คือมันแบบก็ดีหน่อย แต่แม่งมี clicker ด้วยนะครับ แม่งก็เลยยาก นั่นไงแม่งมาละ แม่งมาอีกตัวนึงละ สัตว์แม่ง กดโคตรนานในตรงนี้ กว่าแม่งจะออก เรียบร้อยตาย Clicker ว่ะ มันอยู่ตรงนั้นอยู่ เข้ากลางหัว หัวแม่งเหมือนป๊อปคอร์นอะนะครับ โคตรเหมือน ไม่ใช่แม่งไอสัตว์เกือบไปแล้วไง แม่งเข้ามาเลย
Hold on.
มีเวลานะเอลลี่ โอเค เรียบร้อยเรารอดนะครับ
You all right?
มาแบบจับเราไม่ได้แล้วนะครับไอ้ พวกนั้น
Come on, you can do it.
มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ
Here.
Thanks.
โอเค ให้กระสุนมาด้วย โคตรเป็นงานนะครับ ให้ตายเถอะ
Uh, come on! Uh, it's not cutting!
มาตัดไม่ขาดเลย
Just hurry!
นั่นไงแม่งมาแล้ว
Hell off, you son of a bitch!
แม่งไปเล่นเด็กแทนทีนี้ เรารอดแล้วนะไอตอน ตอนนี้นะครับ ทีนี้แบบไปเล่นเด็กแทนยิงแม่งเลย โอเค
Oh, get the fuck off of me!
ออกไปสัตว์แม่งยิงยากด้วยนะไอตรงเนี้ย
Hurry, they're getting closer.
ยิงไม่ค่อยแม่นเลยนะครับ Clicker ว่ะ เชี่ยยิงไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว ไม่ไงมึง โอเค แม่งตายยากมาก โคตรเปลืองกระสุนนะครับสู้แบบยิงกับไอ้ตัวนี้ ใช้กระสุนโคตรเปลือง ถ้ายิงแม่นขึ้นมันก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อย รอด กว่าจะขาด อ้าวเชี่ยโดน เรียบร้อย สี่เหลี่ยมดิ้นนะครับ ออกไปสัตว์ เรียบร้อยมีคนมาช่วยว่ะ ตัดคอขาดเลยเย็ดเข้ โคตรโหด ตุกขึ้นมาแล้วไรเว้น ไป มีเวลามาคุยนะครับ ใครไม่รู้ ตามแม่งไว้ก่อน ไหนวะเนี่ย อ๋อ ถอยกลับนะครับ <laughs> เชี่ย น่าจะมาตรงนี้แหละ ไอประตูตรงเนี้ยนะครับ มีอยู่ทางเดียวแล้วแหละ กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย หาแม่งไม่ได้เตรียมกุญแจไว้เลยเหรอวะ แกวิ่งเข้ามา เรียบร้อยรอด โอเค
Bill, they're coming through the door!
ก็มาทำประตู นั่นไง Clicker แม่งมาละ
Ellie, stay back! Stay back!
เดี๋ยวรีบถอยไป จัดการกับไอตัว Clicker นะครับ อันตรายมาก ยิงแม่งทิ้งไว้ก่อน ไอสัตว์ กว่าจะโดน นี่ ทุบแม่งเลยรับเหล็ก โอเค หัวแบะหนึ่งตัว เก็บไม้เบสบอลมาดีกว่าวะ มันจะหมดละ โอเค ยิงแม่งไปเลย มึงจะวิ่งทำเหี้ยอะไรนักหนาวะ โอเค แม่งก็ยังไม่ตายนะครับ ต้องฮิวก่อนตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว จะตาย สีแดงแป๊ดเลยนะครับไอ้ต้นหลอดเลือด
Coming over. Come on! They're getting through! Keep going, this way, through the truck!
เข้ามาทางนี้ โอเค มันก็ต้องทางนี้แล้วแหละ แม่งไม่มีทางอื่นละ ไป เรียบร้อยรอด มึงไม่วิ่งเข้ามาตั้งแต่ทีแรก
Man,
โอเค
that was close.
เด็ดเก้เกือบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
Uh, thanks for the heroics and all.
ขอบคุณนะ เป็นฮีโร่เลยเนี่ย
Uh, Ellie.
ทันเดลี่ เอาแม่ง จับล็อกเลย
Hey, what are you... Joel?
Bill!
What are you doing?
ทำอะไรเนี่ย
Bill!
Let me go.
Turn around and get on your knees.
Just calm down a second.
หมอบลง ไปซะ
All right.
Turn around and get on your knees.
โหเชี่ยแม่ง โคตรโหดอะ
Don't test me. Just...
Take it easy.
แม่งไม่ไว้ใจใครเลยนะครับ
You got any bites? No. Anything sprouting?
แต่กัดโดนกัดมาแล้วป่ะเนี่ย
God damn it, I'm clean!
Well, if I see so much as a twitch.
โอเค
Ow!
อืม แม่งฟาด
Stop! Son of a
โดนแล้วแกมึง
bitch!
ไอ้หอหักเอ้ย
You done?
Am I done? You come into my house,
มึงเข้ามาใน บ้านกู
you set off all my traps,
มึงทำลาย กับดักกูหมดเลย
you damn near break my shooting arm.
แล้วไอ้ เด็กนี่
Who the fuck is this punk and what's she doing here?
ก็มาตีแขนที่กูใช้ยิงปืนอีก
I am none of your goddamn business, and we're here because you owe Joel some favors.
เธอมาทำอะไร ที่นี่ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงอยู่แล้ว
You can start by taking these off.
I owe Joel some favors.
กับมึงเริ่มก่อน
Is some kind of joke?
I'll cut to the chase.
ตลกเหลือเกิน นะ
I need a car.
เข้าประเด็นเลยแล้วกัน
Well, it is a joke.
กูต้องการรถว่ะ
Joel needs a car. Well, if I had one that works, which I sure as hell don't, what makes you think I'd just give it to you?
โอเค แล้วทำไมกูต้องให้มึงด้วยล่ะ
Huh? Yeah, sure, Joel, go ahead. Take my car. Take all my food, too, while you're at it.
งั้นก็เลยสิ เดี๋ยวรถกู ไปเลย
By the looks of it, you could lose some of that food.
You listen to me, you
กวนตีนนะ
No,
little shit.
ไอ้แค่นี้
fuck you! You handcuffed me to the...
I need you to shut up.
ก็บอกให้หุบปากไง
All right?
ไม่ยอมกันง่ายๆจริงๆนะครับ
Whatever favors you think I owe you ain't worth that much.
นั่นก็เกือบจะดีกันแล้วแหละตอนแรก
Actually, they are.
Well, it don't matter because I don't have a car that works.
โอเค
But there is one in this town.
Parts. There are parts in this town.
Meaning that you could fix one up.
มันจะมีอะไรอยู่ในเ มือง ก็คือรถตอนนี้คือมันพังอยู่นะครับ มันไม่มีแบบแบตอะไรประมาณนั้นแหละ
All right. I'm gonna do this.
โอเค
There's some gear I'm gonna need.
All right.
พระเจ้าอย่างนั้น
It's on the other side of town. Now you help me go gather it, and maybe I can put something together that runs.
มึงก็ต้องช่วย กู โอเค คือมันจะแบบ
But after this, I owe you nothing.
ไปหาแบตนะครับ มันจะแบบ
That's fine.
คือมันแบบซ่อนไว้อยู่
A couple days from now, we'll probably be dead anyway.
Good. Follow me.
ดีเลย งั้นก็ตามกูมา
Whole goddamn town's booby-trapped. Best stay right on my ass.
กูวางกับดักไปรอบเมืองเลย
Can't miss it.
Knock it off.
ไปได้แล้วนะครับ
All right.
โอเค
Whatever supplies you may want or need, I suggest you grab them.
เราเจอเพื่อนมันสักทีนะ ครับ
All right, thank you.
เพื่อนมันแบบ ออกแนวแบบกวนตีนมาก
Ellie, take a look around, see if there's anything we can use.
โอเคก็สำหรับ
Oh.
The Last of Us ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ